อันนี้เครื่องขัดพื้นที่เชียงใหม่นะครับ ที่ส่งมาซ่อม อันนี้ทดสอบเครื่องก่อนที่จะส่งของนะครับ ก็มีเปลี่ยนอะไรไปสามตัว ก็มี ตัวนี้นะครับแคป แคปสองตัว เปลี่ยนใหม่ แล้วก็สวิตช์หน้าทองขาวใส่ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ทดสอบการ ทำงานอยู่ กำปล่อยด้วย ปล่อยแล้วก็กำไหม โอเค ปล่อยกำไหม ยกซ้ายยกขวา โอเค เอาละเรียบร้อย